ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่ รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ที่นี่ก็วัดป่าธรรมวงศารามครับตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ ดินแดน ถิ่นนาคา ครับได้ตัวเลขครับ
เพื่อจะมาแจก FC ของขวัญปีใหม่ มีบวงสรวงเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนจะให้ตัวเลขนะ ว่าพิธีบวงสรวงทำไงบ้างเมื่อเช้าเนี่ยครับมาไม่ทัน
วันที่ก็คืองานของที่วัดนะครับจัดขึ้นวันที่ 31 ซึ่งจะสวดมนต์ข้ามปีก็มี เจ้าคณะภาค 11 มาเป็น พิธีประธานฝ่ายสงฆ์มาร่วมปลุกเสก ในวันคืนวันที่ 31 แล้วก็หลวงพ่อ ท่านหลวงพ่อกาพระ อายุ 99 ปี 99 ปีท่านก็ เมตตามาเมื่อคืนเนี่ย บางคนก็ ท่านพระครูบอกว่าอุ้ยลืมไป ว่า ก็มีโยมเขาโอนปัจจัยมาให้ซื้อไข่ซื้ออะไรให้ทำพิธีบวงสรวงให้หน่อยไม่ได้เดินทางมา
อืม
แบบเร่งด่วนเลยนะแบบเร่งด่วนเมื่อเช้าหลังจากที่ฉันเช้าเสร็จก็ ท่านพระอาจารย์ก็ โทรบอก ให้ทำพิธีบวงสรวงให้ ก็ไปซื้อไข่เอาไข่เอามาม่าเอาน้ำตามงบประมาณหมื่นกว่าที่เขาโอนมาให้ แล้วก็จะมีญาติโยมที่เข้ามาเที่ยวในช่วงปีใหม่พอดีเกือบ 10-20 กว่าท่าน
ครับ
ด้วยความเหมาะเจาะเลยก็เลยได้ทำพิธีแบบ จากจะเป็นพิธีเล็กๆกลายเป็นพิธี ใหญ่หน่อยไม่ได้ใหญ่มากกลางๆนะครับซึ่งตัวเลขเนี่ย
ใหญ่
ก็จุดได้ เนี่ยตัวนี้
นี่คือตัวเลข
พูดได้ไหม
อืม
บวงสรวงเลยโอ้โห
บวงสรวงตอนเช้านะตอนเช้าเลขบวงสรวง
เลขบวงสรวง เป็นวันที่วันอะไรนะ365วันเลยเนาะ
365 วัน
เออ
ของขวัญปีใหม่เลยตัวนี้
ออกวันปีใหม่
วัน365 วันเลย
ครบ 365 วัน
365
เออเนาะจุดธูปได้365
อืม
ใช่ซึ่งมันเป็น
ตรงกันพอดี
ตัวเลข ซึ่งมันเป็นตัวเลขทิ้งท้ายวันปีใหม่
ค่ะ
อืม
ปีหนึ่งมีกี่วัน
365วัน
365 วันใช่ไหม
ค่ะ
ปีหนึ่งเลย
อืมอืม
คือจำแม่นเถอะ
แต่เราก็จับแล้วก็จุดได้365ขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นเลยครับผม
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยจ้า
365เดี๋ยวจุดได้เมื่อเช้าเนี่ยนะเมื่อเช้า
อ่า
เมื่อเช้าเลย
ครับ
เป็นเลขสิ้นปีก็คิดว่าน่าจะ
สดๆ
มา
คือของขวัญถือว่าของขวัญปีใหม่
เป็นของขวัญปีใหม่ครับเป็นของขวัญปีใหม่
ของวัด ป่าธรรมวงศารามและอาจารย์สมศักดิ์นะครับมอบให้ในวันนี้นะครับ
ครับ เมื่อเช้าเนี่ยที่ก็มาประมาณ30 กว่าคนนะไม่ได้นัดหมายกัน
อืม
ไม่ได้นัดหมายกันก็คือจะทำพิธีเฉพาะในวัดที่เขาโอนปัจจัย มาให้พระอาจารย์ได้ทำพิธีแต่ว่าเผอิญว่าวันนั้นอ่ะ เมื่อเช้าเนี่ยต่างคนต่างมาทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอชุมพลบุรีอำเภอนนนารายณ์อยู่ใกล้เคียงเนี่ยมาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
รำถวายด้วยนะ
อ๋อรำถวายด้วย
ใช่ใช่มีรำถวายด้วย
มีรำถวายด้วย
โอเค
เพราะช่วงปีใหม่พวกเขามาจากต่างจังหวัดเขาก็มาเยี่ยมญาติเขาได้มาทำบุญด้วยเนาะ
ใช่เขามาเที่ยว ว่า เขาผ่านมาบางคนเนี่ย
อืม
บางคนเขาผ่านมาแต่ว่าเฮ้ยเขาเห็นป้ายเล็กๆแวะไปหน่อยเผอิญว่าเขามาเจอพิธีบวงสรวงก็เลยอยู่
ค่ะ
อืม
อยู่ร่วมพิธี
อยู่อยู่รับโชคด้วยเนาะ
อยู่รับโชคเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดโชคนั่นแหละเปิด
ค่ะ
สถานที่ตัวนี้เป็นยังไงทำไม เปลี่ยนแปลงทุกเดือนเลยนะครับตัวนี้
คือเขาเรียกว่าวัดพัฒนาดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
วัดพัฒนาจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆจะทำโน่นทำนี่อยู่เรื่อยๆ
อย่างเช่นตอนนี้คือสร้าง พระ
สร้างพระ ปฐมครับ
ปฐม บรมจักรพรรดิเนาะ
ครับ
เต็มไปหมดเลยตอนนี้
อยู่ด้านหน้า เจดีย์แล้วก็อยู่ด้าน
ข้าง
จะจริงๆก็อยู่รอบๆเดี๋ยวจะมีตรงอุโบสถองค์เล็กกำลัง เสร็จแล้วก็จะทาสีใหม่
อาจารย์มีอะไรจะเชิญชวนให้ พุทธศาสนิกชน มาทำบุญและมาไหว้ขอพรขอเชิญชวนให้ FC หน่อยครับ
ก็ปีใหม่ถ้าหากว่าใครอยากจะมาขอโชค เนาะอยากจะเปิดดวงเปิดโชคที่มัน ติดขัดอะไรกันแล้วแต่เพราะว่าวัดที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ที่สามารถที่จะมาขอโชคมาเปิดดวงที่มันติดขัดในหน้าที่การงานหรือการเงิน หรือดวงอาจจะมันทำอะไรไม่มันติดขัดเนี่ยมาลองมาขอจากท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พญานาคราชได้ หรือมาขอจากมากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเหมือนที่บอกนะพระบรมสารีริกธาตุนี่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย2 วาระด้วยกัน
อืม
2 ครั้ง
ค่ะ
พระบรมสารีริกธาตุ
เป็นแนวขอมครับเป็นแนวขอม
ก็มีคนมาไหว้ตลอดเหมือนกัน
มาไหว้ตลอดครับ
ครับ
อีกแล้ว
อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะจบเนาะ
365 วัน
365 วันปีหนึ่ง
มันเป็นอะไรที่บังเอิญเนาะมันเป็นอะไรที่บังเอิญนะ
ค่ะ
365 วันปีหนึ่งมีอยู่365 วัน แล้วเราจุดเนี่ยพิธีคือวันที่1วันต้นปีเลย
ค่ะ
มันก็ได้เลข365 วันสิ้นปีทั้งหมด365 วันใช้ชีวิต1ปี นะ1ปีมี365 วันแต่มันเหมาะเจาะเลยเอ๊ะเป็นตัวเลขที่อะไรใยแมงมุมเนาะ
ค่ะ
สงสัยมันโยงมานะเนี่ย
โอ้นี่
อืม
ใยแมงมุมโยงมาเนาะ
บนหัวหนูเนี่ย
มัน <laughs> เลย
อืม
ก็คิดว่า
ใยขาว
แต่ใจตัวเองนะใจตัวเองผมชอบเลข 5
ๆ
ห้า
5กับ6
ชอบห้า
อืม
5คิดว่าไม่6กับ5มาแต่จริงๆมีอยู่1กับ5 แต่ถ้าเอาชอบก็คือเลข65
65
65
65
6
35เป็นตัวเลขที่ออกยากนะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืม
ถ้าออกแล้วก็
ใช่ 35เนี่ยออกยากมาก
เป็นตัวเลขที่ออกยากมากถ้าจับคู่วิน
นานๆจะออกทีเนาะ
นา
จนลืมเนาะ
เป็นปีอะออกครั้งอ่ะ
นๆจริ
อืมอืม
จนลืม
<laughs> งจะลืมแหละ
ครับ
ถ้าจะเล่นก็คือโอเคนะ65 อันนี้
ค่ะ
65
ตัว8 8 6 8 3
ค่ะใช่
ครับ
ใช่ไหม
3กับ8ตัวเดียวกัน
3 กับ8ตัวเดียวกันมันก็คนละตัวนะแต่เราเวลาเราพูดภาษาหวยใช่ไหม
ค่ะ
มันจะเป็นเลข3เนี่ยเป็นเลข8
9ก็เป็น6 6เป็น 9
9 6เป็น9
6 3
อืม
95ผมชอบ9ถ้าเป็น9ก็คือ 9559ชอบ
ครับ
ค่ะ
อย่าลืมเอา1ใส่ด้วยนะ15แล้วเอา7ใส่ด้วย75เพราะปีนี้อาจจะมี7เข้ามาแทรกเข้ามา
ค่ะ
อยู่ในตำแหน่งไหนเผื่อมันทิ้งท้ายก็เป็นพศ67ใช่ไหมเอา7 มาแล้วก็เลข6
ค่ะ ค่ะ
2ตัวนี้อาจจะเบียดกันออกมา ไม่แน่นะ มันอาจจะขยับกันออก เบียดเสียดกันออกไม่รู้ว่าจะใครจะเข้าวินกันนั่นเองเลข6กับเลข7
จ้ะ
ครับว่าขอบคุณอาจารย์สมศักดิ์มากอ่ะมีอะไรจะฝากไหมตอนท้ายสุดแล้ว
ก็
ให้พรปีใหม่หน่อยสิ
ฝากเนี่ยไม่ฝากดีกว่าเพราะว่าคนเราเนี่ยจะฝากอะไรมันต้องมารับเนาะ
ให้ ให้เลยเนาะ
ให้เลยเนาะ
<laughs>
<laughs> เราให้เลยดีกว่า
ส่งตามไปรษณีย์ให้เลยอ่ะ
ให้ด้วยความสมหวัง
ค่ะ
นะให้ด้วยเรื่องของสุขภาพคนเรานะเกิดมามีเงินมีทองเป็นร้อยล้านเนี่ยสู้มีสุขภาพไม่ได้
ใช่ค่ะ
ร้อยล้านตรงนี้ถ้ามีสุขภาพย่ำแย่เดินไปไหนไม่ได้เจ็บออดๆคนป้อนข้าวเป็นไงฮะ
ไม่ได้ ค่ะ
มีความสุขไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ
สุขภาพ
เรื่องของสุขภาพสุขภาพดีเนี่ยร่างกายมันจะพานำไป ฮะพาเรื่องของหน้าที่การงานไปทำหน้าที่พาไปหาเงินหาทองมาใช้จ่าย
เอาไปหาหวย
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ได้
พาไปหาหวยได้ ไงพาซื้อหวยได้ซื้อโชคได้
ค่ะ
นะเรื่องมันต้องมีสุขภาพร่างกาย
ใช่ค่ะ
สำคัญก่อนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเมื่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอะไรอีกรู้ไหม มีสติปัญญาไง
ค่ะ
มันต้องมีสติปัญญามีสติปัญญาสัมมาอาชีพในการประกอบสัมมาอาชีพมีสติปัญญาในการดำรงชีวิตมีสติปัญญาในการ คบหาสมาคมเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ดี
ค่ะ ค่ะ
มีเพื่อนฝูงที่ดีแล้วมีสติปัญญาเรื่องอะไรอีก
โอ้เยอะอยู่นึกไม่ออก
<laughs> สิ่งสำคัญเนี่ยสองอย่างคือ ร่างกาย
ค่ะ
ร่างกาย
สุขภาพร่างกายสองก็คือ
ปัญญา
ปัญญาแค่นี้สอง
อืม
แล้วอื่นๆมันจะมาใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ
เงินทองมาจากไหน เงินทองมาจากไหน เนี่ยนะ
จ้ะ
กับร่างกายใช่ไหม
ค่ะ
สมองสติปัญญาเราสั่งการให้ร่างกายไปประกอบ
ค่ะ
ให้ไปหาหวย
ค่ะ
ไปหาตัวเลขอย่างเงี้ยเรามีสมองที่จะมาหา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะคิดด้วยมีสติปัญญาในการ จะซื้อตัวไหน
ตัวไหนถึงจะถูก
อืม
ถึงจะถูก
ครับ
นะเห็นไหม
ค่ะ
สองอย่างเนี่ยถ้าร่างกายอ่อนแอนอนติดเตียงพูดไม่ได้ทำไงซื้อไม่ได้ซื้อ
มาไม่
พูด
ตัวเลข
ได้
มันเคยเป็นมาก่อน
ไม่ได้ <laughs> ผมเคยเป็นมาก่อนตายแล้วฟื้นตั้ง3 ครั้ง
สามครั้ง
ก็เลยเล่าให้ฟังเนาะครับ
ก็เลยเล่าให้ฟัง
อืมค่ะ
งั้นก็ขอบคุณอาจารย์สมศักดิ์มากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับอำลากันไปนะครับ
ก็ สุดท้ายจริงๆก็คงจะอวยพรตามธรรมเนียมว่ามีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินะคิดสิ่งใด ทำสิ่งใด นะครับถ้าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ ปีนี้เป็นปี 68 ใครที่มีหนี้นะ ก็ขอปีนี้เนี่ยให้หมดหนี้ นะ
ไม่ต้องรอปี69 เนาะ
ไม่ต้องรอปี 69 หมดปีนี้เลยในเดือนนี้เลยนะเดือนมกราปีใหม่วันที่
หมดปีนี้เลยครับ
1 มกราคมอ่ะมีความสุขทุกท่านทุกคนครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
พูดยาวไปหน่อยนะ
ค่ะ